ยังอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ จังหวัดมหาสารคามค่ะ ก็ส่งมอบบ้านตามโครงการเปลี่ยนสายไฟภายในบ้านของกลุ่มเปราะบาง และครัวเรือนยากจนค่ะ เพื่อที่จะลดปัญหาอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ นายวิบูลย์แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานส่งมอบบ้านให้แก่นางหนูพิรุณ บ้านเลขที่ 2 บ้านศรีดา หมู่ที่ 4 ตำบลโพนทอง อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม ตามโครงการเปลี่ยนสายไฟภายในบ้านของกลุ่มเปราะบาง และครัวเรือนยากจน เพื่อลดปัญหาอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคามจัดขึ้น โดยมีนางบุษยาอุดมสุวรรณกุล รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม นายสมพรควรคำหง นายอำเภอเชียงยืน สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัด ชมรมแม่บ้านมหาดไทย ส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และผู้นำท้องถิ่นเข้าร่วมในพิธีส่งมอบด้วยค่ะ
โครงการนี้ค่ะจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตประชาชนในจังหวัดมหาสารคาม ที่มีรายได้น้อย และประสบปัญหาด้านทุนทรัพย์ ในการที่จะเปลี่ยนสายไฟและระบบไฟฟ้าที่อยู่อาศัย ที่มันชำรุดทรุดโทรมแล้วที่มันเสื่อมสภาพแล้ว ให้มีสภาพที่ดีขึ้นค่ะ ให้มีความปลอดภัยไม่ก่อให้เกิดเพลิงไหม้จากปัญหาไฟฟ้าลัดวงจรนะคะ ซึ่งทางอำเภอเชียงยืนก็ได้มีการสำรวจครัวเรือนที่รายได้น้อยด้อยโอกาส หรืออาจจะมีครอบครัวมีคนพิการมีผู้ป่วยติดเตียง ครัวเรือนที่ยากจนค่ะ ที่ประสบปัญหาด้านสายไฟในบ้านนะคะ เป้าหมายเนี่ยมีการสำรวจแล้วพบ 9 หลังด้วยกันค่ะ ก็ได้รับความร่วมมือจากทางวิทยาลัยเทคนิคมหาสารคาม วิทยาลัยการอาชีพมหาสารคาม ที่ทำการปกครองอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนในพื้นที่ค่ะ ที่มาช่วยการเปลี่ยนสายไฟนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ผู้ยากไร้ ได้มีบ้านพักอาศัยที่มั่นคงแข็งแรง และมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นต่อไปค่ะ อันนี้ถือเป็นโครงการที่ดีมากๆเลย
ใช่ค่ะ
อย่างยินดีกับคุณยายด้วย
ค่ะ
คุณยายอาจจะ ไม่มีทุนทรัพย์มากพอในการเปลี่ยนสายไฟทั้งระบบภายในบ้านนะคะ
อา
หลายบ้านเนี่ยก็คือ สายไฟใช้มา 40-50 ปี อันนี้อันตรายมากเลย
อืม ค่ะ
ค่ะ